ครับ สวัสดีครับ มีอุบัติเหตุนะครับ ก่อนถึงวัดจอมพลนะครับผม ตำบลตาสิทธิ์ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองนะครับ เป็นอุบัติเหตุจักรยานยนต์ PCX สีแดงนะครับ 1 กไก่ สคช นะครับ พระนครศรีอยุธยา 8091 นะครับ ประสบอุบัติเหตุ ยืนยันในที่เกิดเหตุนะครับ 04 หนึ่งรายนะครับผม กู้ชีพกู้ภัยปลวกแดงเข้าทำการช่วยเหลืออยู่ ณ เวลานี้นะครับ ท่านที่มุ่งหน้ามาจากโรงน้ำตาล หรือมุ่งหน้ามาจาก LG ระมัดระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับผม เบื้องต้นเป็นชายหนึ่งรายนะครับ 04 ในที่เกิดเหตุนะครับผม เข้าโค้งมาโรงน้ำตาลนะครับ ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับผม ผู้บาดเจ็บยืนยันไม่มีชีพจรในที่เกิดเหตุนะครับ ไม่รู้สึกตัวในจุดเกิดเหตุนะครับผม น้องประชาชนต้องระมัดระวังนะครับ เจ้าหน้าที่เข้าทำการช่วยเหลืออยู่ ณ เวลานี้นะครับผม เป็นอุบัติเหตุนะครับ จักรยานยนต์ PCX สีแดงนะครับ เสียหลักด้วยตนเองนะครับ ชนเสาไฟนะครับ ได้รับบาดเจ็บ 04 ในที่เกิดเหตุหนึ่งรายเป็นชายนะครับผม เจ้าหน้าที่เข้าทำการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับ ยืนยันนะครับ ไม่รู้สึกตัว ระมัดระวังนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับ อาสาเข้าทำการช่วยเหลืออยู่ ณ เวลานี้นะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ กับญาติของผู้ประสบเหตุด้วยนะครับผม เป็นจักรยานยนต์ PCX สีแดงนะครับผม 1 กไก่ ชกช พระนครศรีอยุธยา 8091 นะครับ ประสบอุบัติเหตุนะครับ ยืนยันในที่เกิดเหตุ 04 นะครับ ไม่รู้สึกตัวในจุดเกิดเหตุ หนึ่งรายเป็นชายนะครับผม แจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดง ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ